จริง ๆ แล้วการแพ้ท้องเนี่ย เรามีแนวทางในการที่จะดูแลรักษาคนไข้กลุ่มนี้ตามหลักของแพทย์แผนไทยไหมครับ?
สมัยก่อนก็กินพวกน้ำลอยดอกไม้ค่ะ
น้ำ
ลอยดอกไม้
ลอยดอกไม้
ไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่า?
เป็นศัพท์ที่พี่ เนี่ยตั้ง ตั้งแต่พี่เกิดมา สามสิบหก ปี นี่คือครั้งแรกในชีวิตพี่สำหรับน้ำลอยดอกไม้
<chuckles>
มันคืออะไรครับ?
อย่างเช่น น้ำลอยดอกมะลิ แสดงว่าเมื่อก่อนเคย
อ๋อหมายถึงว่าเป็นน้ำแบบนี้แหละ
แล้วมัน มันยังเคยได้
แต่ใส่ดอกมะลิเข้าไป
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอครับ?
พิกุล บุนนาค สารภี บัวหลวง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาลอยไว้
อืม
ซึ่งอย่างตัวเนี้ยเราเรียกว่าเกสรห่า
อืม
ซึ่งเกสรห่าเป็นยาบำรุงครรภ์ สำหรับ แต่ว่าดอกไม้มันต้องแบบ เดี๋ยวนี้มันหายากนิดหนึ่งเนาะ
อาเข้าใจๆ
แล้วก็อาจจะมีสารเคมี <chuckles>
สารเคมี
แต่ถ้าปลูกไว้เองก็ช่วยบำรุงครรภ์ได้
อ๋อ มะลิ อา อันนี้เคยได้ยินวันแม่พิกุล
อืม
อะ เคยได้ยินเหมือนแบบดอกพิกุลจะร่วงหรือเปล่า
ดอกพิกุล อา
บุนนาคเริ่มยากแล้ว บุนนาค
สา สารภี
ดอกสารภี
ค่ะไหม
แล้วก็ดอก
บัวหลวง
บัวหลวงที่ดอกบัวใหญ่ ๆ เหรอครับ
ใช่ที่มีเกสร
อ๋อ มีเกสรข้างใน
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเอาบัวหลวงมาทำเป็นกับข้าวเยอะขึ้นนะ
อื
ตามพวกแบบร้านอาหาร
มๆๆ
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นบำรุง
ก็คือจะช่วยทำให้ลดอาการคลื่นไส้อาเจียน
อาเจียน ใช
อ๋อ
่
เหรอ?